สวัสดีครับทุกคนผมชื่อบัฟริปเปอร์นะ วันนี้เป็นคลิปที่หลายคนรอคอยเลยก็คือการเปรียบเทียบกันระหว่าง ร้อยยี่สิบห้า คาบูกับ ร้อยยี่สิบห้า หัวฉีด ที่หลายคนถามหาเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าทำไมมันถึงต่างกันมาก แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยควรจะแต่งแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะฮะ นอกจากนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำสี่วาล์วด้วยว่าสี่วาล์วมันมีประโยชน์อะไร แล้วมันจะแรงขึ้นยังไง ใครที่แบบสนใจจะแต่งรถเนี่ยนะครับผมต้องดูคลิปนี้เลยห้ามพลาดเอาล่ะแนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่งผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่นะผมเป็นเจ้าของเพจซื้อขาย ไอ ดี อาร์ วี ที่เริ่มผ่อน หนึ่งร้อย บาทก็รับ ไอ ดี ไปเล่นได้เลยอย่างเพจริปเปอร์และเพจริปเปอร์ขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี นะครับผมก็บอกเลยว่าผ่อนร้อยรับ ไอ ดี นะครับเป็นเพจผมเองนะครับไม่โกงแน่นอนนะผมแล้วมีประกัน ไอ ดี ด้วยนะครับผมก็มีหนึ่งเพจนะผมเป็นเพจหลักผู้ติดตาม สามหมื่น กว่าๆนะครับผมแล้วมีเพจรองนะผมยังเพจริปเปอร์ขาย ไอ ดี อาร์ วี ที่ผู้ติดตามจะ เจ็ดพัน แล้วนะผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับและที่สำคัญมีเพจเติมเกมอย่างริปเปอร์เติมเกมเร็วด้วยนะครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง description เลยนะครับอย่างแรกเลยหนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือระบบการจ่ายน้ำมันนั่นเองนะครับผมก็จะเริ่มจากคาบูก่อนนะคาบู versus หัวฉีดเนี่ยนะครับผมก็เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับผมก็คือการจ่ายน้ำมันระหว่างเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบูกับร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดนะครับหลายคนก็สงสัยนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงแบบไหนเหมาะสมกว่าการแต่งรถกว่ากันนะครับผมคาบูเนี่ยมันเขาเรียกว่าใช้กันมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็มันสามารถทำง่ายจูนง่ายแล้วก็ถูกกว่าด้วยครับคือเอาง่ายๆนะคาบูเนี่ยมันเขาเรียกว่าจูนกันง่ายมากเนื่องจากเราต้องใส่นมหนูถ้าเราอยากได้อากาศเพิ่มอยากได้น้ำมันให้มันจ่ายเพิ่มเนี่ยเราก็ขยับนมหนูตรงนั้นไปนะครับซึ่งราคาของนมหนูเนี่ยจริงๆมันไม่ได้แพงเลยนะครับผมเรียกว่าจูนถูกมากๆได้ผมไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทคุณก็ได้แล้วนะครับผมในการจูนคาบูนะฉะนั้นมันถูกมากเรื่องระบบหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่นะครับผมที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมการจ่ายน้ำมันนะครับผมข้อดีเนี่ยมันก็คือการเขาเรียกว่าคำนวณการจ่ายน้ำมันได้อย่างแม่นยำนะผมทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นและเอาจริงๆคือถ้าสมมติว่าเราเทียบกันแบบรถเดิมๆนะรถเดิมๆเลยก็คือหัวฉีดเนี่ยจะประหยัดน้ำมันกว่านั่นเองนะครับผมนะอ่าแล้วก็แบบเครื่องมีประสิทธิภาพนะแต่ว่าการปรับแต่งเนี่ยก็หัวฉีดนะสำหรับใครที่อยากจะทำลูกโตเนี่ยบอกเลยว่ามันจะทำยากนะผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์นะผมก็คือเขาเรียกว่าระบบ
ส่วน
อี ซี ยู นะครับผมที่เชื่อมต่อกับหัวฉีดนะครับก็สรุปง่ายๆนะผมก็คือถ้าเน้นแต่งแบบไม่ยุ่งยากนะผมแล้วก็ใช้งบประมาณถูกเนี่ยที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับผมก็ใช้คาบูเนี่ยผมก็คือคำตอบนะครับแล้วก็เอ่อค่อยๆจูนมันจูนง่ายนะผมและจูนถูกนะครับเหมาะกับเอ่อเขาเรียกว่าคาบูเนี่ยมันก็มีวิธีจูนของมันหัวฉีดมีวิธีของมันนะครับผมส่วนหัวฉีดเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้เอ่อเขาเรียกว่าประสิทธิภาพที่มากกว่าแต่ว่าแลกมาด้วยการจูนที่ยากกว่าเพราะว่ามันจะต้องเอาไป remap นั่นเองและถ้าถามผมนะไม่ว่าจะเป็นรถคาบูหรือหัวฉีดเนี่ยก็คือผมขับมาหมดแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมโอเคกับคาบูนะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้กินน้ำมันเครื่องเราไม่ได้กินน็อตแทนข้าวอะไรแบบนี้นะครับผมฉะนั้นเราต้องคำนวณแล้วก็จัดสรรปันส่วนดีๆว่าเอ่อเราจะแต่งเท่านี้ทำไมเราถึงต้องแต่งแล้วมันมีเหตุจำเป็นที่ต้องแต่งไหมอะไรเงี้ยก็คืออย่าให้มันเกินความจำเป็นนั่นเองซึ่ง คาบูเนี่ยถ้าสมมติตอนนั้นผมทำใช่ไหมมันก็จะตกอยู่ประมาณแบบนมหนูตัวละสามสิบบาทเองอะไรแบบนี้เองนะผมในขณะที่หัวฉีดก็คือ remap ต่อครั้งเนี่ย หนึ่งพัน บวกบวกแน่นอน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมประมาณนี้แน่นอนก็คือเขาเรียกว่าถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ยก็คือผมแนะนำว่าถ้าอยากเป็นหัวฉีดนะผมก็คือทำจบไปเลยอะไรแบบนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมในเรื่องของการทำสี่วาล์วนะอันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะครับคาบูสี่วาล์วเนี่ยก็มันจะมีเรื่องของการจูนที่อาจจะไม่คงที่เพราะมันจะจูนยากนะครับผมเนื่องจากคาบูเนี่ยมันเป็นเอ่อระบบนมหนูเนาะซึ่งมันไม่เหมือนกับเอ่อกล่องควบคุมนะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะทำสี่วาล์วลูกโตของเอ่อหัวฉีดเนี่ยอันนี้ผมพูดเลยนะจากเท่าที่ผมทำสี่วาล์วมาลองไปดูคลิปกันดูได้นะครับก็มันต้องเปลี่ยนเยอะนะครับผมก็หลักๆแล้วเนี่ยที่ได้ใช้จริงๆนะก็มีแค่หนึ่งมัดไฟนะครับผมที่เอ่อยังใช้ของหัวฉีดอยู่และที่สองก็คือเอ่อถังน้ำมันกับปั๊มติ๊กแค่นั้นเองนะผมที่เหลือคือต้องเปลี่ยนหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นชุดคาร์ดเอยเรือนเอยอะไรเอยหัวฉีดเอยทุกอย่างเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าจะทำลูกโตหัวฉีดสี่วาล์วเนี่ยบอกเลยว่าแนะนำไปดูคลิปเอ่อทำสี่วาล์วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องสี่วาล์วกันบ้างดีกว่านะครับผมหลักๆง่ายๆเลยนะครับผมก็คือถ้าเครื่องยนต์มีวาล์วมากขึ้นเนี่ยการไหลเวียนของอากาศและน้ำมันเนี่ยก็จะดีขึ้นนะซึ่งทำให้ระบบการเผาไหม้เนี่ยนะผมได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นและแน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลต่อความเร็วรถแน่นอนนะผมแล้วก็เพิ่มขึ้นแน่นอนหลายด้านนะผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าการทำสี่วาล์วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าต้องมีการปรับแต่งระบบเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะฮะไม่ว่าจะแบบเป็นการปรับแต่งหัวฉีดหรือคาบูก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเอ่อคาบูมันก็จะจูนยากกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าใช้เป็นหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดคือมันก็เอ่อเขาเรียกว่าสั่ง remap เนาะประมาณนั้นมันก็จะง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดเนี่ยถ้าเราทำสี่วาล์วเนี่ยเราต้องปรับแต่งกล่อง อี ซี ยู นะครับผมเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่ามันจะมีระบบรับรองการจ่ายน้ำมันอากาศแบบที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หัวฉีดเสถียรขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งการเอ่อปรับแต่งหรือว่าการจูนเอ่อของหัวฉีดเนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกเอาไว้เลยนะว่ามันจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมอ่า แล้วพูดถึงเรื่องการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยคาบูเนี่ยบอกเลยนะว่าเขาเรียกว่าต้องการการดูแลที่บ่อยกว่านะเพราะว่ามันจะต้องแบบทำความสะอาดไงเออผมบอกเลยว่าก็เออก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมระหว่างการจูนเออเขาเรียกว่าสามสิบบาทกับการซื้อนมหนูเนี่ยนะครับผมกับเอ่อจูน หนึ่งพันห้าร้อย remap เนี่ยมันต้องยังไงอันนี้ผมไม่พูดเรื่องปัจจัยอื่นนะอันนี้แค่เอ่อเรื่องค่าใช้จ่ายในการจูนอย่างเดียวนะครับผมประมาณนั้นเออและท้ายที่สุดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนต้องการแต่งแบบไหนเลยนะก็คือถ้าคุณเป็นรถคาบูมันก็มีวิธีจูนของมันคุณเป็นรถหัวฉีดมันก็มีวิธีจูนของมันหรือว่าการที่คุณเป็นรถคาบูแล้วคุณอยากจะแปลงหัวฉีดก็ทำได้เหมือนกันคือมันได้หลากหลายอย่างมากนะผมสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะผมก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็แยกแยะความแตกต่างระหว่างคาบูกับหัวฉีดของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันได้มากขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็และถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกด subscribe นะผมแล้วจะกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ต้องการคนดูมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เธอตลอดมาคิดถึงเธอตอนหลับตาฉันยังรอตรงนี้ผ่านไปกี่ปีเธอก็ไม่หวนมาคิดถึงเธออยู่เรื่อยมารักและยังคิดถึงตลอดเวลา